We have to order. Yeah.
อันนี้คือใครผู้จัดการเหรอ
ได้
จะบอกว่าเอ่อ เมื่อกี้เวลามานิวยอร์กนะคะห้องน้ำนี่จะเป็นเรื่องแบบว่าสำคัญมากเลยนะ เวลาจะเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยมันไม่มีห้องน้ำสาธารณะนะคะ เราต้องมาเข้าพวกเอ่อเนี่ยฟาสต์ฟู้ดหรือว่าแมคโดนัลล์อะไรเงี้ยแล้วมันจะมีการ์ดยืนอยู่หน้านะ การ์ดยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ถามเราว่าเราจะสั่งอาหารไหมถ้าเกิดว่าไม่สั่งอาหารมันไม่ให้เราเข้านะเพื่อนๆโอเคค่ะ <laughs> นี่ตอนนี้เราก็รอลูกสาวอยู่
นี่มันรู้สึกไง
อืม ว่าท่านี้
You you want a medium one? Okay.
เออเอานะให้เอา
Yeah, get one for
ออกกล้องนะเขาบอก เขาไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์เขาบอก Good.
I can't draw.
อ๋อว้าว
I actually can't draw. Draw. I can't.
เดี๋ยวจะไปลงเรือกันนะคะ ซื้อวัว อ๋อ อันนี้เรามาขึ้นเรือไปดู Statue of อะไรวะเนี่ย Look, you're not excited. อย่าไม่ต้องลงก็ได้
It's over now. Oh, a little bit.
ต้องนั่งพักนะคะ ต้องแบบว่านั่งพัก เพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนมากก็เลยหาอะไรเย็นๆกินกันนะคะ นี่ตอนเย็นแล้ว เราไม่ต้องขับรถกลับบ้านเพราะว่า เรานั่ง subway กลับ
Does anyone have anything to clean this up?
อืม <laughs> อะไร
In the bathroom, the one that I went through, it doesn't have any paper towel.
ถ้าเราจะขึ้นรถกลับ
อ้าว
กลับ เป็นเป็นระเบิดแล้วก็
Can you just hand please?
เส้นตรงเนี้ย
แล้ว I ก็เลย I ก็เลยไปเอาจากห้องข้างๆมาแล้ว I ก็เลยยัดไปในห้องในกระเป๋า I
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยตอน I ไปเข้าอ่ะไอ้บุ๊กมันเข้าแล้วใช่ไหม
อืม
ตอนอ่ะ
Oh, one one second. <laughs> ต้องวิ่งนะ เหลือหนึ่งวิเวลาข้ามถนนใน New York
เบอร์
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วตอน I ไปเข้าอ่ะ I ก็เลยยัด ยัดทิชชู่ไว้เนี่ยแล้วแล้ว I ลืมเพราะไอ้บุ๊กมันหลับตาอยู่ใช่ไหมเราว่าบลุก
เออ
บลุก Can you get me the paper towel?
อ๋อ
<laughs> แล้วบอกว่า where? In my bag. แล้วมันก็หลับตาแล้วมันก็หยิบมาแล้ว <laughs> Like this. Yeah.
เออแล้วอยู่ไหนกันเนี่ยเรานี่เหรอ Times Square นี่เหรอ เป็นร้าน <laughs> candy ใหญ่มากเลยนะ อยู่ตรง Times Square นะคะ
One dropped on the floor. Try lollipop, look!
No, you don't need that.
This is perfect. No, this one. It's smaller. This one's smaller.
All right.
ทีด้วย That's good. That's good. That's good.
That's good.
That's
That's good. Just go walk walk some more.
Walk walk around, baby. It's a lot of things.
Can you help him, bro? Um, can you help him?
I only get one.
Yeah, one.
That's one.
Ah, yeah, it's okay.
กล่องละสิบเก้าเหรียญ
But ออกเป็นกล่อง คือมันไม่ได้ weight
เก้าขีดเก้า
อ่า โอเค
หาเผาเพิ่มหนึ่งบล็อก
โอเค but um แต่ว่าถ้าใส่ถุงมันจะชั่งใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็ช่างออกใช่
That's okay. <laughs> Not too crazy, please. Alright, walk around some more.
Oh, there's so many Lego pieces. I mean, I mean, like pieces, puzzle.
อือหือมานั่งกินข้าวนะคะ เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้เป็นร้านฟิวชั่นหรือว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
อันนี้ไม่ฟิวชั่นนะ อันนี้แบบญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเลยใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เผ็ดมากนะ
หนูลืมว่าเขาเปลี่ยนสูตร ปกติมันจะมีซอส on the side แต่ว่านี่เขาซอส
อืม
ซอสซอส
อาหารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองกิน นี่เป็นอูด้งอืมเส้นทำเองนะอันนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคะ แล้วก็จะมีอูด้งขอชิมหน่อย อะไร ขอกินข้าวก่อน โอเคอยู่นะ ขอกินข้าวก่อนแล้วก็เจอกันที่บ้านเลยนะคะโหเดินเยอะมาก อืม
Exactly.